สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมาเนี่ยมากินตำซั่วหอยแครงค่ะ ใส่กระเทียมโทนของเราเองคือเก่าค่ะ พี่น้อง สนใจสั่งซื้อได้นะคะ กระเทียมโทนดองแม่โรสพาแซ่บค่ะ แล้วก็มีสตอค่ะ แก่เผ็ดกสิกากหมูของแท้เลยค่ะ พี่น้อง แล้วก็นี่แคบหมูค่ะผักแก้มมีวะลายค่ะ มีแต่กะหล่ำที่ หั่นซอยๆมาเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะบัวหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวค่ะ กระเทียมโทน กระเทียมโทนดอง แซ่บพี่น้อง อืมปู เส้นขนมจีนของเราเองค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะเด้อ แซ่บ อืม กากหมู อืม เป็นขนมจีนของเราเอง เส้นยาวเหนียวนุ่ม ทั้งยาวทั้งเหนียวด้วยพี่น้อง แซ่บ ตำใส่บักพริกแห้ง อืม สตอ มามาค่ะพี่น้อง สุดปูสุดคนไม่กินแซ่บๆน้องกัน เทอีกก่อนค่ะพี่น้องมันบ่พอ แซ่บ ขายเองแซ่บเองพี่น้องกระเทียมโทนดอง กระเทียมโทนดองมันรสชาติแซ่บ เป็นกระปุนกันเหนียวเหนียวนุ่มขนาดพี่น้องอืม สนอกสนใจสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ ลืมกินกะหล่ำ อืม แคบหมู แคบหมูว่าซั่นกากหมูค่ะพี่น้อง แซ่บ ตามด้วยกระเทียมโทนดอง กินโลดค่ะ ของมันอาหารทะเล หายห่วงเลยค่ะ หอยอืม ปู มันเต็มท้องอยู่พี่น้อง ปูปูดอก อืม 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 แซ่บมาก ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ